เกิดมาหล่อ หรือเกิดบนสวงสวรรค์ยังคงเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสาร ตามกำลังบุญกำลังบาป แบบที่สามเปรียบเสมือนการเอาน้ำบริสุทธิ์มาอาบตัว คือการที่เราทำบุญทุกชนิดกฐินผ้าป่าตลอดถึงวันนี้ แล้วเราตั้งจิตปรารถนาว่าสุทินนางวัตเมธานัง อาสวขยาวหังนิพพานังโหตุ ขอกุศลผลบุญที่ข้าพเจ้ากระทำบำเพ็ญในครั้งนี้ จงเป็นปัจจัยให้ได้นิพพานเถิด ถ้าเราปรารถนาอย่างนี้เป็นการปรารถนาอย่างผู้มีปัญญา อนาคตไม่ไกล เราก็จะได้บรรลุธรรมอย่างแน่นอน